อ๋อ เดินไปฟังที่หอ เดินไป
สวัสดีครับ คลิปนี้พามาชมหมอเต้ยช่วยชีวิตลูกวัวนะครับ
อาทายทุกนกเด้
แม่วัวสาวนะครับ ลูกแรกท้องแรก
เออ
โคตรทมลูกใหญ่ครับ
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่แล้วไม่ออกครับ อยู่ร้อยตัว
เออไปปรึ
ปีปรึ
เออเราพี่ไปชั่วโมงพี่ก็ว่านี่คือเรียกคล้ายเวียปรังมัดกันล้างกันเลยอ่ะอ้อยโทษยายโทษ
โอ้ ดูครับวิธีของหมอเต้ยนะครับ
คือถ้าจำมือจำมือ แต่ถ้าเอ็นยายบานสิ
หมอก็ไม่ใช่ว่าหมอจะมีเวลาว่างนะครับ
เออต้องเตือนแต่เช้า
โอ้
ปรับพอมันจือถ้าเตือนปรับกี่ทุกกี่ปรึกโอ้ยนี่กี่
ได้ผู้ช่วย
ได้บอก
ตกข่าว
นี่ครับผู้ช่วยตูทูนะครับ
ลูกใหญ่ลูกแม่ใหม่ หาหมอช่วยนี่กำลังทำงานอยู่ ปรับยายมันเจอทำนี่ทำไมสามหมอโม ช่วยมือเนียวดิ
ก็เลยทมลัง กูลังนี่หาย
พวกเราว่าเราปรับอมใครเนี่ย
ครับ
มัดกำลังเนี่ยปรองเนาะ
ดึงเลยครับ
มา
ไหวไหมหมอ เจอหัวไหม
คลามอเราปีรช่วยเคลียร์
ชื่อ เคยมัน
เฮ้ยคุณได้สู้มันเลยเรากำลังนี่เกมเชียบ้าน
อะไรวิธี
เอา ต้องใช้แรงสองคนนะครับอู้ระเบิด
โคตร
โบ
ไปปีอมเมนติมุยมันติมุยไปเสีย
สบายตีมุ้ยไอ้ สบายจ้ะ
ดาวเลยเสียง
ทูรูปมันนี่กี่บางสัน รูปหนึ่งเชื่อหน่อย ไม่เอาไปนี่แต่ถ่าเองเนี่ย
เรียบตะเต้ เทวทาเรียมเต้าเต้ <laughs> เมฆลันเซ็งเซ็ง
ไม่ทำให้จ้ะ
เออ ถ้ามีเรื่องที่ด่าก่อนด้วยเรามาตะตรองไอ้น้ำสอนสล
โอ้ 2 ชั่วโมงแล้วครับ ไม่คลอด คลอดไม่ออก
นั้นยังกันหนอโต๊ะไปหมดรวม
มาสอลงมูหอย
รูปให้
เอาเอา
หมดตามเคลียร์เลย
เอา
ใช่
เอา
อ้าวนี่สบาย
เคยบ้าเคยบ้า
อันนี้ก็บาน
มาเป็นอย่างนั้น
ลองเตะนะ
สู้ๆมาสู้ๆโอ้ โอ้ใหญ่มากครับตัวใหญ่ครับ โอ้ครับ
เตะเอา
โอ้เพื่อนเอ้ย
โอ้เตียน ทู
ที่ตรงนี้เอา
โอ้โห โอ้ โอ้ ครับอุ้ยตัวใหญ่มากครับ โอ้ ทั่วอะไรรุ่ยเนี่ย
เอาสุดท้ายเอา
อู้อ่าไม่ทู่ทำให้ทู่บานได้บานได้ โอ้ ดูครับ อู้ตัวใหญ่มากครับ อู้2 ชั่วโมงครับที่แม่คลอดไม่ได้ อู้ โอ้
อะไรไปเดินไปไหน
ไป
ใส่แล้ว
ฮะ เลงมีเวีย
โซนเซฟเลย
โอ้ นางถึงกับสุดเลยครับ
แก้ใหญ่
โอ้
ดี
โอ้ทมไปเลย
เอา เอาอยู่เลยนี่ไปสัน
โอ้ใหญ่ อ๋อ
ช่วย
ช่วยเลย
จุยเลอะสัน
ดู เอา
เตี้ยนรูดลากอะ
ยก โยกให้ หายใจก่อนนะครับ
ใส่สำนัก
โอ้ทมไปเลยฮะ
อู้ตัวใหญ่มากจนแม่คลอดไม่ไหวจริงๆครับเนี่ย อู้น้องรอดครับ
อู้มือจงใจโมทันนี่จงตอนไหน
ก็ชมอแล้ว
อู้ตัวใหญ่เกิน
ชมอละชมอละชมอเลย
โอ
ชมอลชม้อล
ตัวใหญ่เกินน้องมีทำไมอะเขาเรียกกับเพชรแดงปรับใหญ่แต่ผิดตรุ
โอ้ โอ้ครับ
แต่ก็จะจำมือจำมือ
โอ้จนแม่สุดเลยครับเนี่ยลุกไม่ไหวครับ
เอาเลยละ ไปตุ้มมัน
เธอหนักอันไหน ชุบรออยู่
ใช่ใช่ใช่
นะ
ใช่ใช่ใช่
เอาเลยเอาอะไรกิน แม่มีแบงค์20
ครับ อู้ให้ลูกตัวใหญ่แท้
โอ้ลูกใหญ่มากเลย
โอ้ครับ
จุนไปแล้ว
โอ้ยที่คลอดแล้วไม่มีใหญ่อย่างนี้หรอกอันนี้แม่ใหม่ด้วย
แม่ใหม่แม่สาวท้องแรกครับลูกตัวใหญ่อีก
มันจะคลอดเองไม่ได้ไง
ครับ
มันใหญ่ลูกมันใหญ่แล้ว
ลูกมันใหญ่
เนี่ยไงกระแสกระตีกระแสนี่นะเฮ้ย
แม่มีแบงค์
อนุ
หมอนี่ถ้าช้ากว่านี้นี่มีโอกาสเสียไหม
20
ไม่มี
เหรียญมีไหม
นี่ครับ
ไม่มี
ไม่มีนะ
เพราะว่าน้ำข้ามมันแตกแล้วครับ
ไม่มีสักบาทเลย
อืมใช่อ่ะ
เมื่อวาน
โอ้
ตึกทั่วไปแบกมุนแบก
ว่า
ที่ครัวเวียเบงุ่น
ใจบัดเฮ้ย
ใช่
เวียบ้านแบกขนม
นี่ถ้าช้ากว่านี้ถ้าไม่รีบช่วยนะครับ
ที่ครัวโนมือจึงมา
ไม่รอดนะครับน้อง
เบอร์จุดตัวแบบนี้
เออ
อากาศหายใจเหม็น
โอ้
ใช่ใช่ ดีนะที่หมอมาเร็วเนี่ยผมเห็นอยู่มันไม่คลอด
ตึกทั่วแบกมุนเวียตึงเฮิมดอกเจ้
คลอดยาก มาบตุพลวเบเฮ้ย
ก็ ชมอเมื่อกี้
ต้องชับรัวมอ
กันนั่น
เดี๋ยว
มายาเลย
ไม่ได้ทำ
กันนั่นเปล็บ
เวียดอตเฮิมมัน
หนวด
เออนู่นเคยตึกทั่วแบก
เดี๋ยวบ้านนั่นตึกพวก
บ้านเวียนบ้านตื้อพลัวหน่อย
เคยถ่ายชอบรวมหมอไอ้สักแก
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้
ตัวผู้ตัวผู้
ด้วย
โอ้ใหญ่มากครับลูกใหญ่มาก
สวยด้วยสีมันสวยด้วย
มี
สีแดงสีมันด้วย
สีแดง
แดง
โอ้รวยเลยครับตัวนี้นะ
<laughs> ให้มันรวยไปให้มันโตไป
เนี่ยตัวใหญ่ด้วยเนี่ย
เอาหมอล้างมือหมอ
เอาบอกพอเนาะ
เอออย่าไปเต้
โอ้
เดี๋ยวครับ
มายังหลอกกลับยัง <laughs> ยังสกปรก
รับตาไทยหมอก็ไปต้องมัดพลังมือ
ดูครับ อู้ท้องแรกลูกใหญ่ขนาดนี้นางก็คลอดไม่ไหวหรอกครับ
นี่เกิดไงไว้รอแล้วขาต้องเกิดแน่ไปแล้วมันเกิดไง
ดูครับ ตอนนี้เขาก็กำลังจะแห่บวชด้วยครับคลอด
ยายลูก
วันสวยด้วยนะวันนี้
ไอ้ก็ได้สมมติ
เอ้ย เต้มีเวลิตเต้มีเวลิต
รู้เฮ้ยรู้เฮ้ยมวยเต้
បាទឲ្យមានវាកតុន
โอ้ยมีวิล
វា បើមានវាលីតវាកតុនជាជាងយើង
เดี๋ยวพูด
อ๋อ อ๋อที่ยกคือกระตุ้นมันก่อนใช่ไหม
ครับ
มันใจมันเต้นอะไรบ่มันเตือนบ่เอง
นี่វាជើបជើបជើអញ្ជើម
เจิมเจิมเนาะ
បាទ ទៅចាំវាចេញមក
แต่จะมกจะแจ้งเยอะแม่นนะ
បាទបើថាយូរវាសម្លឹកណាំខ្លាំ
เออ
គេហៅសម្លឹកណាំខ្លាំ
บ่อยู่ที่นี่
បាទ
โอ้วันนี้มาได้จังหวะพอดีเลยครับ มาดูเขาแห่ครับแห่ บวชงานบวชเห็นวัวกำลังคลอด แล้วเจอหมอมาพอดีครับ
อยากถ่ายรูปกูจะเบิกใจขาว มันแดง
สวยครับอู้สีแดงด้วย
ตัวใหญ่มาก แม่ใหม่ทำไมลูกใหญ่อย่างนี้ฮะ
อู้ทมเด่นนะ
ក្រូចឈ្មោះគេឲ្យធំណាស់ ក្រូចឈ្មោះ
โอ้ ขนาดมือบินเห็นนั่นเลยโอ้ดูครับ
อี นู่อาจมองเคยเองก็เอ็มเคยแต่
ใหญ่มาก
นี่เล็กก็เดิมเป็น ลังคาเนี่ย
เฮ้ยตู้จัน
มีทมลังคาคนกูนี่คนแน่กวนริ้วให้ร้อยบ้านหนูตูดเลยว่าแต่บ้านมันแค่ปีแค่ทมอยู่ทมอยู่ตูดมันแต่นี่ปะเนี่ย
อ่ะ น้องรอดแล้วครับ
ละเจ๊กี่ปะแน่ก็ตุยกี่ปะแน่ อยู่บลานี่
นี่
ទេវាទេ
อยู่แต่มาช่วย
ได้มาเจอหมอพอดีครับ
โอ้ขอบคุณมากนะเฮ้ย
หมอเต้ยนะครับ หมอเต้ยหมอเต้ย
ขอบคุณมากมากนะจอขอบคุณ
ก็ยาเออน้องมันเฮามอยนากับซีรีโมโน
ฮะ ไม่ไหนมา
เออ
จ้ากูก็เป็นห่วงอยู่แล้วเนาะไรกูยังก็ด้วยนะ
จากกูอย่าห่วง
เสียดายเสียดายบาทเบอร์เวียมันลิกมันลิกก็เงือบโกนจอแล้ว
มาที่มาช่วยเล็กบ้านประเทศเลยไอ้มือ
บาทมันมาเต้มันลิกเต้
มือกู
โอ้ทรงโกทมหลัง
เออ
ใหญ่มากคลอดเองไม่ได้ครับ ต้องช่วยดึงเนี่ย
ผมพูด
ครับเจ้าของวัวเจ้าของควายก็ดูด้วยนะครับ เวลาวัวควายของตัวเองเนี่ย
เออ
จะคลอดนะครับ ต้องรีบนิดหนึ่งครับเพราะมีหลายหลายคนก็เสียลูกวัวไปเสียทั้งลูกวัวเสียทั้งแม่วัวนะครับ
ดมมอน
ถ้าเห็นท่าไม่ดีเรียกหมอเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันครับผม สวัสดีครับ
ใจขาด
ตะมือกี่เฮมาน้อง
ช่วยได้
ตะมือกี่เฮต่อติด
ฮะ
ตะมือกี่เฮท่าน <laughs>
อะไรเลย ก็จื้อฟ้า